สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านของผมอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดกัน3วันเสาร์อาทิตย์จันทร์ มีบริการส่งด่วน EMS แบบลงทะเบียนปลอดภัยหายห่วงนะครับ พี่ๆคนไหนไม่สบายใจสามารถนัดรับสินค้าได้ที่ JJ Mall เซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือละแวกใกล้เคียงนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ แหวนเขียวส่องจันท์เนื้อทองคำ 14K ประดับด้วยเพชรเกสรทั้งหมด 12 เม็ด 0.60 กะรัต ไซส์แหวน 52 น้ำหนักรวม 3.25 กรัม ราคา 18,700 บาทครับ แหวนวงนี้เป็นงานโบราณนะครับ ดีไซน์ออกมาเรียบง่ายแต่สวยนะครับ เขาลงตัวนะครับ วงนี้น้ำหนักมาไม่เยอะนะครับ 3.25 กรัมนะครับ ตัวแหวนเป็นงานโบราณแต่ว่าอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะครับ เป็นแหวนที่ลงตัวนะครับ สีเขียวของเขียวส่องสวยนะครับ สีเขียวเข้มสดใสนะครับ เพชรขาวสะอาดดีนะครับ ทางร้านตรวจสอบมั่นใจได้ว่าเพชรขาวสะอาดตำหนิน้อยมากถึงน้อยที่สุดเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพชรเหลืองเพชรไม่ขาว เพชรไม่ดีเนี่ยทางร้านจะไม่นำเข้ามาจำหน่ายแน่นอนครับ วงนี้ทางร้านกล้ารับประกันเหมือนเดิมนะครับ แหวนเขาลงตัวมากนะครับ เป็นแหวนที่เรียบง่าย สีเขียวส่อง สีเขียวสดใส เพชรขาวสะอาดดี ตัวแหวนดีไซน์เรียบๆ เป็นงานเก่างานโบราณนะครับ ชิ้นนี้สามารถออกใบเซอร์ได้นะครับ ว่าเป็นเขียวส่องแท้แน่นอนนะครับ ให้พี่ๆดูรอบตัวแหวนนะครับ เป็นงานเก่างานโบราณอาจจะมีรอยขนแมวรอยริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ก่อนส่งถึงมือพี่ๆจะนำไปให้ช่างจิวเวลรี่ทำความสะอาดชุบล้างใหม่หมดเลยนะครับ ความวิ้งความวับของแหวนเนี่ยจะเพิ่มเท่าตัวแน่นอนครับ สภาพภายในด้านในสวยงามดีนะครับ เป็นงานเก่าแต่อยู่ในสภาพดีนะครับ ให้พี่ๆดูชัดๆนะครับ เขียวส่องขนาดเม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่เนื่องจากเป็นงานเก่างานโบราณทางร้านไม่สามารถแกะเอามาตรวจสอบได้นะครับ ว่าเขียวส่องกี่กะรัตนะครับ ไม่งั้นพลอยเขาจะช้ำนะครับ มาพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืน พี่ๆสามารถจะใส่บ่อยแค่ไหนก็ได้นะครับ จะเลอะคราบแป้งคราบเครื่องสำอางคราบสารเคมีรับหมดครับ ขอแค่เพชรอยู่ครบ พลอยอยู่ครบ แค่นั้นเองครับ รับคืนหมดนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้าพูดคุยสอบถามได้นะครับออกวงนี้เพิ่มลดไซส์แหวนได้นะครับ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หากพี่ๆคนไหนดูวิดีโอย้อนหลังไม่ว่าเป็นคลิปไหนก็ตาม เก่าแค่ไหนก็ตาม พี่ๆสามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับเผื่อสินค้าชิ้นนั้นยังอยู่ เป็นแหวนที่ดีไซน์เรียบง่ายนะครับ แต่แหวนเขาวงไม่ใหญ่แต่ใส่แล้วเด่นแน่นอนครับ เพชรเล่นไฟ confirm เลยครับ วงนี้สวยมากนะครับ ดูดีนะครับ เรียบง่ายแต่ดูดีนะครับ วงนี้เขียวส่องเล่นไฟแน่นอนครับ พี่ๆคนไหนมองหาแหวนโบราณโบราณอยู่ ไม่ใหญ่มากใส่สบายนิ้วใส่ไปได้ทุกที่ทุกวัน วงนี้เหมาะมากเลยนะครับหากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชมขอบพระคุณครับ